ไม่รู้
หึ
ถ่ายแล้วบ่เริ่มถ่ายแล้ว
อืม
นั่งฟังเขาบ่อยู่ยาด้วย ว่าแต่บ่เห็นหอ
เห็นหยังบ่ เห็นคุณแม่หรือเปล่า
อันหมกกะปอมบ่แซ่บคือเฮาหมก
บ่เคยกิน
โมกอย่างก็ไม่อ่ะ
<laughs> มกกระป๋อม
ฮะ
ใส่เลยบอก เรียบร้อยบ่
ได้หรอ อืมต้องเอาคุณ
มันบ่มีกลิ่นแบบมันต้องมีมันความรู้สึกมันต้องมีกลิ่นแบบก็คือเล็กๆ
อิหยังอะ
บ่มัน
พี่น้องเอ้ยกินข้าวบ่แล้วบ่ทั่วพัน สวัสดีพี่น้องป้องไปนะคะนี่ก็น้องผึ้งนัวนะคะทุกคนเมื่อกี้กินข้าวน้ำยีแม่เนาะคอย คอยกินข้าวมาเลยแม่บางคำคอยเรียกบ่ค่อยหิวเนาะ วันนี้เป็นข้าวแรงนะคะในรอบดึกไม่ใช่ข้าวหรอกอันนี้พี่อ้อมส่งแกงไตปลาแบบแห้งมานะน้องผึ้งเอามาใส่น้ำแล้วปรุงเอาเด้อพี่น้องก็จะกินกับขนมจีนเนาะ อืม อร่อยอยู่แต่น้องผึ้งใส่พริกอีกนิดนึงมาเผ็ดๆพี่น้อง เนี่ย ที่สลัดขนมจีนแล้วเมื่อกี้ไปเก็บผักที่ฟังผลมา ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันมันว่าถ้าเหลวพี่น้องก็ได้ไปข้างนอก มาทำบ้านอยู่ทำอันนี้ค่ะข้างนอกนะเห็นไหมคะ ใส่อัน ยานิดนึง ใส่ยาน้อยเดียว นะคะ คนค่ะ มันได้หลายถ้วยเลยดิ กระปุกหนึ่งนั่นนี่พี่น้อง เขาอยากมาจูใจเนาะ ก็ต้องใส่มันจัดเต็มนิดนึงนะคะ ชิมเซ่ บาย เสร็จแล้วนะคะเราก็ตัก นี่พี่น้อง หาดลงไปในนี้เลยนะคะขนมข้าวปุ้นแล้วก็หาดลงไปเลยค่ะ หาดเลยพี่น้อง อืม คนๆเลย แบบข้นๆเลยนะจ๊ะ อาจจะเผ็ดอยู่ได้นิดนึงแต่น้องของชอบ เนี่ย มันตอนปลาเขาจะแบบยั่วๆมันยังมีตอนปลายั่วๆอยู่นะทุกคนเห็นบ่ อันนี้ก็สามารถเอาไปกินมื้ออื่นได้อยู่ แกงไตปลาเนาะ เผ็ดๆจ้าเดี๋ยวไปเอาล่างพักเครื่องเคียงก่อนพี่น้อง กินได้เลยพี่น้อง รีบเอาขาตั้งกล้องไป หาไม่เห็น หาขาตั้งกล้องไม่เจอนะคะก็เลย ไม่ได้พี่น้องเบิ่งซะเพราะว่าข้างในมันมืดนิดนึง เดี๋ยวช่วยไปไปรดน้ำต้นไม้ก่อนต้นหนึ่งมันสิตาย กลัวต้นไม้มันตุยไงทุกคน อ่างกับสีแล้วแล้ว อ่างใหม่นะจ๊ะ เห็นอะไรข้างหลังไหมคะ ไม่ได้กินน้ำงด เพราะว่า อันนี้ว่าเป็นผมนะคะเนี่ยมุม <laughs> เผ็ดพี่น้อง แกงไตปลาเผ็ดเลิศเพราะใส่พริกเพิ่มนะคะ เจ้าสู้ฟังมาเลยพี่น้องว่าสู้มัน <coughs> มันหมูลี่คอยเนาะ อืม เราจะผับตาบอดมือว่าน นะคะ แต่ความเป็นความเสื่อของบุคคลเด้อพี่น้องเด้อน้องเพิ่งไปไปไปไหว้พระเนาะก่อนหน้านี้ที่พี่อ้อมมานะฮะ ไปไหว้พระ อ่าตะเวนทำบุญนั่นแหละก็ไปนครพนมเนาะก็จะไป เอ่อ ลานพญาศรีสัตนคราชแล้วก็ วัดอัน วัดมรุขนคร พระธาตุพนมนะคะแล้วก็ไหว้อันปู่อยู่บ้านอันปู่พญานาคอยู่บ้านอยู่หน้าบ้านเพิ่นนี่แหละ นะพี่น้องด้วยความที่เขากลับไปว่า <coughs> ก็บ่ได้งมง่ายนะคะแต่ก็บ่ได้ แต่ก็เชื่อนะคะก็เชื่ออยู่แต่ว่าก็บ่ได้แบบถึงขนาดว่างมง่ายแบบขนาดแบบลืมหูลืมตาสิเนาะ นะคะ พี่เพิ่งก็เลยขอ ขอพรนะคะเพราะช่วงนึงที่น้องเพิ่ง อ่าโควิดเนาะน้องเพิ่งได้รำประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดงาน แล้วก็โควิดมากกับงานก็ยกเลิกบ่เลยเพราะเป็นงานวงเสียพี่น้องเพิ่งก็ไม่กล้ารับด้วยบัดนี้ส่วนหนึ่งน้องเพิ่งก็เลยเป็นเป็นเป็นโควิดเป็นโอไมครอน การรักษาของกระเซ้า แล้วนะคะก็เออเคยมีงานป้าป่ายครับมาบางเล็กๆน้องพึ่งก็เลยว่าดูคำที่เฮากับ อยากอันนั้นเนาะ เลยขอว่าขอให้มีงานเขาจัก จักสามสิบสี่สิบงานข่อยว่าสิ แต่ทุกคนที่วันนั้นไปเซ็นสัญญากับโอปอ นะคะก็ได้งาน อีหลีตามขอเลยพี่น้องแต่ก็บ่ได้ต่อเนื่องต่อเนื่องแต่ก็มี ป้อนให้เรื่อยๆประมาณเหลืออีกสามสิบสี่สิบงานเพิ่นว่าก็ของของเผิงหน่อย ก็รู้สึกอุ๊ยก็ดีใจเด้อพี่น้องแล้วเพิ่นก็คือต้อนรับความเฮงนะคะก็ไปตัดผม เพื่อความสวยความปังนะคะก็เรื่อง ที่เขาซุ่มกันฉลองสินะพี่น้องก็ฉลองกับบ่ได้ว่าต้องไปเที่ยวปาร์ตี้จัดงานใหญ่โตนะคะพี่น้องค่ะ ก็กินเล็กๆกับครอบครัวแหละพี่น้องก็ฉลองมันว่าด้วยความที่เฮาก็ได้งานก็ได้หลายอีหลีพี่น้องก็ยอมรับว่าได้สามสิบงานก็เยอะนะสามสิบงานนี่ก็ถือว่าหลายนะ <coughs> เป็นงานวงเนาะเป็นงานเต็มวงสิ กับเตรียมตัวนะคะเต็มรูปแบบแน่นอนพี่น้องค่ะเออ เฮงไหมล่ะมันเฮงแด้ เออ นี่แหละ เก็บหอมรอมริบทั้งเป็นค่า YouTube แฟนเพจแล้วก็เป็นเงินที่น้องเพิ่งขายของเอ่ย เออทำอะไรหลายๆอย่างเอยกับพอกับมาเติมใส่ครัวใส่เงิน ใส่อย่างหลายๆอย่างอาจจะบ่ได้หลายบ่ได้แพงคือจังบางคนว่าอยากให้มันบ่ได้ ดังใจคนหลายๆคนนะแต่เพิ่งก็คือเอาเอาแต่เราเอาแต่เฮาพอมีพอพออยู่ได้ เอาเน้นสะดวกเราไม่ไม่ไม่ได้เน้นสะดวกคนอื่น จะสิพี่น้องต้องขอให้มันเป็นระบบระเบียบกับพ่อ นะฮะผมกระทำเต็มที่ ที่น้องคาเนี่ยก็คือได้ได้ซ้ำนี่อีหลี แล้วก็เบิดก็เบิดตะตะขั้วทั้งเบิดก็หลักเป็นแสนนะพี่น้องก็คือสำหรับเขาเอาเข้ากับแค่นี้เราไม่ได้มีชื่อเสียงหรือว่าเขาไม่ได้ เป็นศิลปินเป็นอหย่างเนาะพี่น้องเราเราเราก็ไม่ได้แบบมีเงินมีอะไร มากมายแต่เขาก็หาได้ถือว่าสำเร็จเขากับพ่อเขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จใน ของเราแล้วนะคะในจุดจุดที่ เขาคือจะคนอื่นที่บ่มีดีกว่าพี่น้องก็จะคือจะคนที่มีมันสิลำบากแต่คือว่าอย่าไปเปรียบเทียบผู้นั้นผู้นี้ใส่ผู้นั้นผู้นี้ เขาคนบ่มีมันก็บ่มีเขามันมีคือกันเบิดมันก็ไม่มีผู้ใดถูกนะครับไม่มีผู้ใดเป็นลูกน้องหรอกค่ะก็เฮ็ด ผู้เดียวรวยผู้เดียว ก็รวยด้วยกันเบิดแต่ซะเนาะอันนี้ก็คือ เราได้แค่นี้กับพ่อแหละประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าแล้วนะครับพี่น้องครับสำเร็จก็ถือว่าโอเคเลยมีบ้านมีมีทุกอย่างละความสุข แค่นั้นแหละ แต่สู้ไปเพื่อนไปแขกไปไทยมาเนาะเพื่อนก็จะได้มาเล่นมาเยี่ยมยามทำข้าวน้องเพิ่งสิกะเออมีที่นั่งกินข้าวเพราะบ่อยากอายเนาะพี่น้องเออ นั่นนี่นู่นปลูกกระเบื้องแล้วแล้วยังสิไปดูโต๊ะนะคะเขาจะไปดูโต๊ะมาจากหกคนเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสิบที่นั่งสิกะพ่อ ลูกหลานหลายสิ ก็สิเตรียมไว้นะคะซื้อแล้วกวับแล้วงุ่มมากสิแล้วพี่น้องจะไม่ได้เก็บ ค่าตู้เข้าอะไรคืออ่างล้างนนเขาเก็บไว้เป็นเป็นระบบระเบียบเปิด เอาเพิ่นกระจายให้เป็นระบบระเบียบคืออย่างน้อยก็มีมัสซี่เป็นคนดูแลจังซี่นะพี่น้อง มัสซี่เป็นคนดูแลซอยกันจังซี่เนาะแต่สมัครอีหมอเราเป็นคนนี้อีหมอมันตื่นเช้ากว่าน้องความเผิงเนาะเพิ่นก็เขาสิมาถ่ายคลิปก็สิ เฮ็ดหลายอย่างขึ้นหลายอย่างสิกะ เขาก็ยังมีที่บ้านกันยัง อารมณ์อร่อยซอยหนูสินะพี่น้องอืม นั่นแหละนะคะพี่น้องสกลนครนะคะช่วงนี้การงานสามสิบสี่สิบงานคือมีแต่งานสกลนครนะขอบอกไว้ก่อนมีแต่สกลนครนะคะนครพนมนี่ยังยังบ่ได้เปิดกว้างนครพนมไม่มีงานเลยนะคะงานในนครพนมบ่ทันมี ถ้าเป็นงานทางจังหวัดอื่นก็สามารถติดต่อได้นะคะเพิ่งไม่เป็นโควิดแล้วนะคะมาเป็นเรียบร้อยแล้วเศร้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสามารถจ้างได้เด้อว่ากันว่าไปได้เด้อพี่น้องเด้อ อืมอันนี้ก็ตู้ อันนี้ก็ ผู้ใดซื้อให้วะอันนี้ซื้อเองมั้งหรือพี่อ้อมหรือหรือผู้เอฟซีเพิ่งบ้านหักเพิ่งบอกว่ามันก็จำบ่ได้ นะเพิ่นซื้อให้หลายอย่างหลายก็คือรู้สึก พ่อแล้วจังซี่ก็บ่บ่มีพ่อกันบอกว่าไม่เอาแล้วแต่ก็สิงอนสิเครียดนะส่งบักสตรอเบอรี่มาให้หมา ให้โอลาฟนะฮะโอลาฟก็ อืมหลานป้าเพิ่นว่าเพิ่นให้แพงโอลาฟแต่โอลาฟก็เป็นคนที่ชอบกินของเปรี้ยวสวรสเอยบักม่วงบัก อะไรก็ได้ที่มีแบบ เป็นวิตามินซีสิโอลาฟมักกินนะคะ อืม เอาหล่อนไว้ที่ศาลาหน้าบ้านนะคะเพราะไม่มีที่อยู่นะคะตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าช่างว่างก็น่าจะเสร็จภายในวันพรุ่งนี้เลยนะคะเดี๋ยวสร้างการช่วงนี้งานเพิ่นกระลายเนาะเพราะก็เพิ่นก็ใช้เวลาไม่แล้วสองมื้อก็จะแล้วแล้ว ซึ่งแล้วก็จะสิมาเทปูนตรงที่ เอ่อ เครื่องซักผ้าแล้วก็นาข้างบนเนี่ยนี่ที่ผมที่ลงเมื่อวานนี่ข้างบนตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่มันมีช่องอันนี้อันนี้คือลมพัดมันก็เลยขาดนะทุกคนแล้วมันก็จะหลังคาออกไปข้างนอกนะครับปิดข้างบนมองนี้ นะคะเพื่อกันฝนสาดฝนอะไรเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละนั่นกระเทยมันต้องสู้เลยพี่น้องนั่นกระเทยเป็นการกระเทยตายไม่ได้นะคะต้องสู้เท่านั้น นะคะพี่น้องมันสิแพ้คนดอกสร้างคนมันสิบ่พื้นเฮา ไปแล้วพี่น้องค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปสาหัวไปอันนั้นก่อนพี่น้องมันผมตัดมาเนาะมันก็จะคันนิดนึงนะครับพี่น้องคะตัดผมแล้วเพื่อแบบว่าดูเด็กลงเห็นบ่ นะคะเราจะมาทดลองเซรั่มของน้องผึ้งนะคะผู้ใดที่ต้องการความผอมอยากผอมเหมือนน้องผึ้งนะคะอยากผอมแบบเห็นได้ชัดเลยเสียแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงว่ากินแล้วจะผอมแต่ที่ตาแตกไปเลยนะคะแบบกินยังกินอันบลึมบึมบั่มอยู่หรือว่ากินอะไรที่มัน แอลกอฮอล์กับเผาๆลงแต่กินได้นะคะสูตรของน้องน้องผึ้งเองนะ <laughs> ถ้างดได้ก็งดนะเพื่อความผอมแต่จะเม่นไปเด้อในในคลิปนี้นะคะเม้นไปเลยนะคะของอาจจะมาหอนมืออื่นมือฮื้อนะคะมันมาแค่สามสิบอันนะสามสิบกระปุกนะคะทุกคนครับมีคนสั่งหลายเหลือเกินมาก่อนใดก่อนเด้อ เดี๋ยวน้องผึ้งอาจจะโพสในแฟนเพจด้วยน้องผึ้งอาจจะไลฟ์สดด้วยนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทแค่นั้นเองค่าส่งสามสิบบาทนะคะพี่น้องค่ะมาแค่สามสิบกระปุกอาจจะเหลือประมาณสักยี่สิบแล้วมั้งตอนนี้มีคนเอาติดต่อมาหลายเหลือเกินของบกล้าของบ่มีนะผมก็เลยบกล้าโพสนะคะพี่น้องถ้ามันมีของเยอะๆผมจะสิโพสนะสิอันนี้คือของมาแล้วค่อยโพสได้นะคะพี่น้องคะใครสนใจเม้นได้เลยนะคะไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ